ซุปตาเมืองไทยบ้านเราไปงานบ่อยมาก โดยเฉพาะงาน fashion week ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เห็นแล้วแหละว่าแบบตอนเนี้ยสื่อต่างประเทศเริ่มจับตาซุปตาชาวไทยมากขึ้นนะคะ
อืม จริง
เรียกว่าแบบเฉิดฉายระดับโลก
จ้ะ
ใช้คำนี้ได้เลยนะ ล่าสุดนะคะ คุณป่านนะคะ คุณป่านนิชาพัฒน์นะคะ สาวสวยที่แบบว่าโด่งดังในวงการแฟชั่นระดับโลกนะพี่ทันแล้วก็ยังมีแบบว่าสาวสวยคนนี้เคยเดินพรมแดงนะคะของ
อืม
Met Gala ด้วย
จ้ะ
และยังพ่วงตำแหน่งนะคะ Country Beauty เอ่อ Editor นะคะ ให้กับนิตยสาร Vogue Thailand เราจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้คือสำคัญของเป็นแบบอ่ะพูดง่ายๆว่าเป็นตัวท็อปของวงการแฟชั่นระดับโลกที่
อื ม ๆ
ที่ต้องรู้จักอ่ะอ่ะพูดตรงๆนะคะ
จ้ะ
ล่าสุดคือคุณป่านนะคะ ได้มีการเปิดตัวนะคะบริษัทเอเจนซี่นะคะ ที่ชื่อว่า The Venture Management นะคะ เพื่อเตรียมส่งเซเลบริตี้ไทยนะคะ เฉิดฉายระดับโลกนะคะ อย่างที่เต้าเกริ่นไปคือตอนนี้อุตสาหกรรมวงการบ้านเราค่ะ ค่อนข้างที่จะมีแสงเยอะมากๆ
มาก
คือแบบว่าบางเอาพูดตรงๆ ก็คือเกือบจะเทียบเท่าเอ่อ K-pop แล้วนะ
อื
เพราะว่าแบบไปกันเยอะมาก
ม ๆ
แล้วแต่ละคนก็คือสร้างมูลค่า value ให้กับแบรนด์ดัง ๆ ระดับโลกเยอะมากนะคะ
จ้ะ
ซึ่งสำหรับบริษัทนี้นะคะก็มีการตั้งเป้านะคะ ที่จะสร้างแหล่งข้อมูลสำคัญสำหรับแบรนด์ต่างๆนะคะ ให้รู้จักกับความสามารถของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมีมีในเรื่องของภาพลักษณ์ของศิลปินชาวไทยด้วย ก็คือพูดง่าย ๆว่าบริษัทนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของเรื่องการประสานงานจัดหาเลือกเฟ้นศิลปินไทยอะค่ะ ที่มัน match กับแบรนด์ของยุโรประดับโลกที่เขาแบบจะมีการคัดเลือกโน่นนี่นั่นออกมาเนาะซึ่ง
จ้ะ
หก ซุปตาไทยอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมค่ะนี่คือ หก ตัวท็อป visual ของประเทศไทยที่มีการเปิดตัวเรียบร้อยแล้วว่าก็คือมี หก คนที่คุณป่านจะดูแลนะคะ อย่างแรกอย่างที่เห็นเลยมีไม่ว่าจะเป็นน้องไบร์ทพี่ไมค์อาโปไบเบิลนะคะ น้องกลัฟแล้วก็พี่ใหม่นะคะ
อืม จ้ะ
พี่ใหม่ดาวิกาของเราสาวสวยหนึ่งเดียวในบรรดาชายหนุ่มทั้ง ห้า คน หก คน หก character นะคะ ซึ่งตอนนี้มีการเปิด ไอ จี เนาะแล้วก็มีการเปิดเว็บไซต์ ก็รวมทั้งน่าจะมีการเปิด TikTok ด้วยถ้าเต้าแบบเห็นเห็นไม่ผิดเนาะเข้าไปส่องมา
อืม
ก็มีการแบบว่ามีการลงในส่วนของข้อมูลศิลปินทั้ง หก คนโปรไฟล์ทั้งหมดว่ามีเคยร่วมงานถ่ายปกถ่ายแบบของปกนิตยสารอะไรบ้างนะคะ
จ้ะ
ก็อย่างที่บอกว่าคือตอนนี้ก็คือแบบว่าโหคือแค่เห็น หก คนนี้ก็คือรู้สึกใช่เนี่ยคือแบบเป็นแบบตัวท็อปต้นๆแล้วแหละ ตอนนี้ต้องใช้ว่าตัวท็อปต้นๆ เพราะว่าที่ผ่านมาแฟนๆ น่าจะเห็นแล้วว่าคือทั้ง หก คนบินไปร่วมงานแบรนด์ดังระดับประเทศแบบต่างประเทศคือเยอะมากจริง
อื
ๆ แล้วก็แต่ละคนก็จะมีตำแหน่งด้วยเนาะของแบรนด์ดังๆโน่นนี่นั่นมากมายเนาะก็ยังไงก็ยินดีกับทั้ง
มๆๆ
หก คนด้วยนะคะหรือแบบ คือจะบอกว่า หก คนนี้คือ character เขาค่อนข้างที่จะชัดเหมือนกัน เรารู้สึกว่าเขาจะมีความแบบ unique หน้ามีความ unique มีความแบบเท่ มีความสวย แล้วก็มีความเก๋แบบเหมาะในแต่ละแบรนด์ที่เขาเลือกสรรกันมานะคะ ยังไงก็ฝากแฟนๆติดตามชมกันด้วยนะ นี่คือเห็นใน Twitter มีแฟนคลับแชร์กันเยอะมากในในส่วนของของประเด็นเนี้ยพี่ทัน แล้วแฟนคลับหลายคนบอกว่าโทษนะนี่คือ
จ้ะ
หก ตัวท็อป visual จริง ๆ แล้วถ้าสมมติว่าเขาเอ่อมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ หมายถึงว่าเปิดอีเวนต์งานเปิดอ่ะ
อืม ๆ จ้ะ
คือแม่สะเทือนเลื่อนลั่น ถ้าห้างก็คงมีพัง เพราะว่าแต่ละคนคือแฟนคลับเยอะจริง
<laughs>
ๆ
แน่นจริง ๆเออ
ใช่ก็บอกว่าถ้าจะจัดจริง ๆ สงสัยต้องเป็นงานปิดค่ะ <laughs> ไม่อย่างนั้นคือแบบว่าแฟนคลับคือแบบว่า
<laughs> ถล่มทลายเออ
ใช่คือเรารู้สึกว่าใช่เนี่ย โอ้โห คือแบบแต่ละคนคือแฟนคลับหนาแน่นนะไม่ธรรมดา
จ้ะ